ฝากความหวังว่า
อร่อยไหมอร่อยไหมล่ะ
ฝากความหวังเอาปืนอะไรเดี๋ยวเขาเลือกให้แล้วเขาจะอยู่นู่นเขากินข้าว
เออนั่นแหละทิมทิมไงให้มันละเอียด
กอซ่าไม่มีอ่ะ อ๋อนี่ไง กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นด้วย แล้วไปหาเกมอื่นเล่นกัน
บอกคุณผู้ชมหน่อยสิ ผมกินอะไรล่ากินอะไร
เองเล่นแล้วมันกระตุกปะ
ล่ากินอะไรอยู่ครับ
กินกินเหนียว
กินขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเย็น น้ำเหนียว
อร่อยมากๆบอกดิ
แหลมมากมาก
เออมากินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกันนะครับ
ก้อนครับ
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด ซับสไครบ์
ไลค์
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ลาตาดูดู
อ่ากินต่อ
บังคับน้อง
<laughs>
น้องแทนที่จะได้กินสบาย
ลา ตาดูดู
ทำไมอ่ะ ถ่ายลง TikTok เหรอ
ไปยืนด้วยเดินเขาต้องเดินเล่น
อืม
เดี๋ยวมันเตือนหาว่าเอง
ไหนอะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันหงายหลังแล้วคว่ำหน้า
ถ่ายลง TikTok ดูกินข้าวใหญ่เลยกินใหญ่เลย
เออ น้องกินเก่งเนี่ยตักกินเองได้แล้ว กินเผ็ดได้ด้วย
เล่นเกมอื่น
น้
เออกินน้
แล้วพดการ ไม่ต้องบอก แล้วพดการ กินข้าวก็กินน้ำ
เกมใหม่เขาลองเล่นแล้วเลเวลห้าโคตรมัน
ำอร่อยไหมอร่อยไหม ยกมือหน่อยดิ
ไม่มันในมือถือมันใน พวกคอม
แหม
iPad แท็บเล็ต
ไอ้ว่าเห็นไอ้บูไม่ด้วย
ไม่มันในมือถืออย่างเดียว